สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานสรุปการปฏิบัติภารกิจประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายประสิทธิ์ ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรามอบหมายให้นางสาวพรเพ็ญ ตันประภาส นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อป้องกันและระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีนายไมตรี ไตรติรานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุม วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบ นาฬิกา นายประสิทธิ์ ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมฝึกอบรมโครงการ Essential Skill สำหรับบุคลากรของภาครัฐยุค New Normal เพื่อยกระดับสมรรถนะด้านดิจิทัลของบุคลากรภาครัฐของไทย การฝึกอบรมโครงการดังกล่าว ผ่านการเรียนรู้ในรูปแบบสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เวิร์กช็อป หรือห้องเรียนเสมือนจริง Virtual Class สำหรับข้าราชการกระทรวงแรงงานระดับอำนวยการต้นขึ้นไป ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคในรูปแบบออนไลน์ผ่านวิดีทัศน์ทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ด้วยโปรแกรม Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราต่อมาในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายประสิทธิ์ ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรามอบหมายให้นางอาลี หล่อปรีชากุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และคณะเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ ฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ด้านการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดฉะเชิงเทราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบเฉพาะเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเตรียมความพร้อมในการบัญชาการ สั่งการ และการเข้าเผชิญเหตุให้มีความพร้อมอย่างปลอดภัย มีความรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ โดยดำเนินการฝึกอบรมในรูปแบบการปฏิบัติ ภาคสนาม และประเมินผลการฝึก ณ กองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา มีนายไมตรีไตรติรนันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธี และในเวลา สิบห้านาฬิกา นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา ร่วมพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพของพระธรรมมังคลาจารย์ วิ ประยง ปิยวันโน เจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร และที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสอง ซึ่งมรณภาพด้วยอาการสงบ ณ โรงพยาบาลกรุงเทพ สิริอายุ เก้าสิบห้า ปี ณ ศาลาอเนกประสงค์ วัดโสธรวราราม วรวิหาร ชั้นสอง ศาลาริมแม่น้ำบางปะกง ซึ่งมีนายไมตรีไตรติรนันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายประสิทธิ์ ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา มอบหมายให้นางสาวพรเพ็ญ ตันประภาส นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ เข้าส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการ จัดทำระบบมาตรฐานแรงงานไทย จำนวน สาม บริษัท ได้แก่ หนึ่ง บริษัทเวชศรีรังนกไทย จำกัด สอง บริษัทคิงไทยเฮิร์บ จำกัด สาม บริษัทมังกรฟ้า ห้าห้าห้า จำกัด ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้บริหารสถานประกอบกิจการที่จะจัดทำระบบมาตรฐานแรงงานไทยในครั้งนี้ ต่อมาในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายประสิทธิ์ ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานการประชุม พร้อมคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา เข้าร่วมประชุมสำนักงานประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราตามระเบียบวาระการประชุมดังนี้ ระเบียบวาระที่หนึ่ง เรื่องที่ประธานแจ้งให้ทราบในที่ประชุม ระเบียบวาระที่สอง รับรองรายงานการประชุมครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระเบียบวาระที่สาม ผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระเบียบวาระที่สี่ ผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดร่วมของสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบการประเมินระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ และระเบียบวาระที่ ห้า เรื่องอื่นๆ ต่อมาในเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันเดียวกัน นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมคณะเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศล พระธรรมมังคลาจารย์ วิ ประยง ปิยวัณโณ เจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร และที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสอง ณ ศาลาอเนกประสงค์ วัดโสธรวรารามวรวิหาร ศาลาริมแม่น้ำบางปะกง ซึ่งมีนายไมตรี ไตรติรานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานการสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลศพครั้งนี้ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ โดยใช้แอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมมารุพงศ์สิริพัฒน์ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา ตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีนายไมตรี ไตรติรานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุม ในเวลาต่อมา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดฉะเชิงเทราครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจาริยางกูลชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา มีนายธีระ พรชูตรง ปลัดจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุม วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา มอบหมายให้นางสาวจารุณีเชื้อสายรัก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา ศาลากลางจังหวัดชั้นหนึ่ง มีนางสาวปราณีชลารักษ์ แรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุม ต่อมาในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา มอบหมายให้นางสาวพรเพ็ญตันประภาส นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทรา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อป้องกันและระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ณ ห้องประชุมมรุพงศ์สิริพัฒน์ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งมีนายไมตรี ไตรติรานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธาน ต่อไปเป็นการรายงานผลการดำเนินการรับคำร้องครเจ็ดและการวินิจฉัยคำร้อง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ รับคำร้องครเจ็ดจำนวน ห้า คำร้อง ห้า คน จำนวนเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบ บาท กรณีเลิกจ้างจำนวน สี่ คำร้อง สี่ คน กรณีลาออกจำนวน หนึ่ง คำร้อง หนึ่ง คน ยอดสะสมคำร้องตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน รวมจำนวน ห้าสิบห้า คำร้อง หกสิบสอง คน จำนวนเงินทั้งสิ้น สี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่งบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์ การเลิกจ้าง สามสิบ คำร้อง สามสิบสาม คน การลาออกจำนวน ยี่สิบห้า คำร้อง สามสิบ คน ต่อไปผลการวินิจฉัยคำร้องเรื่องเสร็จ จำนวนคำร้อง สอง คำร้อง สอง คน สิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับเป็นจำนวนเงิน เก้าพันสี่ร้อย บาท ยอดสะสมเรื่องเสร็จตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน จำนวน สี่สิบเก้า คำร้อง เก้าสิบหก คน ได้รับเงินรวม สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาท สี่สิบแปด สตางค์ สำหรับสถานประกอบกิจการที่แจ้งหยุดกิจการชั่วคราวมาตรา เจ็ดสิบห้า ต่อสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนทั้งหมด เก้า แห่ง ลูกจ้างได้รับผลกระทบจากการหยุดกิจการชั่วคราวจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ทั้งนี้มียอดสะสมตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน มีจำนวนรวม ห้าสิบเอ็ด แห่ง ลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบแปด คน ทั้งหมดก็เป็นการรายงานสรุปการปฏิบัติภารกิจประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ